จะไม่มีการใช้มาตรการขับเหตุผลที่ไม่ขับออกก็คือไม่มีเหตุจำเป็นใดๆที่จะต้องไปขับกันในเมื่อตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญแล้วพรรคพลังประชารัฐมีสสอยู่ 40 คนเราก็อยากจะดำรงจำนวนสสนี้ไว้จึงไม่มีเหตุใดๆที่จะต้องไปขับแต่เว้นแต่ผู้ที่ถูกตรวจสอบเกิดไปลาออกอย่างนั้นก็
อ้าวนี่ธรรมนัสเวรกรรมตามสนองอีกแล้วครับท่านผู้ชมฮะ โดนเขาเรียกว่าอะไร โดนพรรค พลังประชารัฐ นะสอบนะ ว่าผิดเขาเรียกว่าอะไร ผิด กติกาพรรคหรือเปล่าไปนั่งกับไอ้พวกเพื่อไทย นะ นะครับแม่ แต่เขาก็ไม่ไล่ออกสักทีนะ นะเขาก็เก็บไว้อย่างนั้นแหละนะ ยังไม่มีมติ ขับออกถ้าขับออกนี่ก็จะไปหาพรรคอื่นสังกัดไง